สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตาแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มาซอมลักษณะแมงอันนี้นำสาวตุ้มพี่น้อง สาวตุ้มนั่งถ่ารถเมล์สิเมือบ้านเนาะ ก็เลยเห็นแมงอันนี้ล่ะ มันอยู่ในกระถางต้นไม้เนาะ ก็เลยซอมลักษณะเธอมาให้พี่น้องเบิ่งว่ามันแม่นแมงอิหยัง แต่ว่าสาวตุ้มว่ามันคือแมงเดือกบ้านเฮาแหมพี่น้อง ฮู้จักอยู่บ่เดือก มันกินเลือดงัวเลือดควาย ยามเฮ็ดไร่ไถนา เอางัวเอาควายไปเลี้ยงนำป่า หรือว่านำคันแทนา แมงเดือกนี่มันสิมาดูดกินเลือดงัวเลือดควาย มันสิเป็นคือแมงวันนี่ แต่ว่ามันโตใหญ่กว่าแมงวัน ขาเธอก็สิเป็นป่องๆ เนาะ ตาเธอก็สิโปลกปก เธอก็สิไต่นำใบไม้ หางเธอ ปีกเธอน่ะก็สิปกดากพู้นเด้พี่น้อง อ๋อ บัดใดบ้านเฮาเดือก เดือกบ้านนอก อันบ้านสาวตุ้มเอิ้นว่าเดือก แต่ว่าภาษากลางเขาเอิ้นว่าเหลือบ ตัวเหลือบ มันก็สิกินเลือดงัวเลือดควาย ที่อยู่นำท่งนำท่า มันก็ดูดกินเลือดคนนำเด้ เพราะว่าสาวตุ้มเคยถืกเธอดูด อันเจ็บๆ คันๆ ตอนเธอเอาเหล็กในเสียบลงไปในเนื้อนั่น เจ็บแป๊บ เวลาเฮาไล่เธอไป หรือว่าเธอมันออกไปแล้วนี่ มันก็สิคันเนาะ ตัวเหลือบ ตัวลิ้นจั่งซี้นะ ฮี้นน่ะนะ ตัวเดือก ตัวฮี้น ว่าล่ะ ฮี้นมันสิโตน้อยๆ ตอดเฮาก็เจ็บคือกัน เจ็บๆ คันๆ ปิกจิก ปิกจิก เขาเอิ้นว่าหยัง เสียบไล่ซี้น ไล่พิศพเข้าไปในปาก ในขา ในเลือดเฮานะ ในกินซี้นเฮา เวลาเธอไต่ขึ้นมานี่เนาะพี่น้อง สาวตุ้มซอมลักษณะเธอเนาะ เวลาเธอไต่ขึ้นมาฮอดยอดไม้นี่ เธอก็สิกางปีกออก คล้ายๆ ลักษณะกับว่าคนเล่นยิมนาสติก เขาก็สิกางแขนออกเพื่อให้ความสมดุลของร่างกายเนาะ บ่ให้เหี่ยตกลงไปเนาะ โอ้ย ตกซะเนาะ ตกซะเนาะ สิไต่มาหยังหม่องมอๆ นี่นะ สาวตุ้มซอมลักษณะเธอเนาะ พี่น้องฮู้จักกะมาซอยสาวตุ้ม ว่ามันแม่นโตเดือกอยู่บ่ แต่ว่าอยู่เมืองนอกก็มีแมงคือบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ช่วงนี้มันก็เริ่ม อากาศเริ่มอุ่นเนาะ พวกแมง พวกยุง พวกเต่าทองตัวน้อยๆ แมลง พ่อแม่มันไข่ไว้ มันก็เริ่มแตกเป็นโตออกมาเนาะ นกหนูปูปีกกะจีบกันเฮ็ดฮังเฮ็ดไข่แล้วเด้ ผู้ใดฮักกันก่อนก็มีลูกก่อนเนาะ ก็ออกไข่ฟักไข่ตัวน้อยๆ ผู้ใดพวมฮักกันจีบกันก็มีเต็มหนึ่ง สาวตุ้มก็บ่แม่นคนอึดเวียกเด้พี่น้อง แต่ว่านั่งท่ารถเมล์สิเมือบ้าน ก็เลยเห็นแมงอันนี้ ก็เลยซอมลักษณะเธอ แล้วก็ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ มันเปียกกางปีกเห็นบ่ โอ๊ย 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 ตกซะเนาะ ตกซะเนาะ ย้านตกอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันดอยแหม คำว่าดอยก็คือขึ้นไปยอดสูงสุดนั่นนะ มันดอย มันดอย ยามเฮาเก็บผักเฮาขึ้นไป โอ้ย อยู่ในอำนาจตกปอกโลด <laughs> ว่าแล้วตั๋วว่ามึงสิตก ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ ค่อยไต่ขึ้นมาเด้อพี่น้อง สิแม่นโตอ่อน มันบินบ่ทันเป็น บินบ่ทันได้ เดี๋ยวก็สิไต่ไป ย่างไป ถ้าเธอเมื่อยเธอก็เซามีแฮงเนาะ สาวตุ้มเอาไม้ไปแหย่เธอ รถเมล์สาวตุ้มก็สิมาแล้ว ไปก่อนเด้อ รถมาแล้ว <laughs>